ขายที่ดินบ้านเมืองเปลือย ตำบลเมืองเปลือย อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด ทำเลดีที่สวยติดถนนลาดยางในชุมชน ใกล้กับอบต.เมืองเปลือย 600 เมตร ใกล้เมืองร้อยเอ็ด 14 กิโลเมตร น้ำไฟพร้อม โฉนดครุฑแดง นส4จ พร้อมโอน ขนาด 41 ตารางวา ขายเพียง 150,000 บาท